จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้น คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจการงานช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก กลับแปลเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ ที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งที่จะยังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเรา ชาวสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ขอแสดงความยินดีกับหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณภาพแก่คนรุ่นหลัง คำว่าความสำเร็จจะมาพร้อมกับความภาคภูมิใจไม่ได้ หากขาดกำลังสำคัญของบุคลากรทุกท่าน ที่คอยสนับสนุนร่วมแรงร่วมใจในการทำงาน เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละ และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจพวกเราชาวสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดตลอดไป
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธ หมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
สองปีที่นิดได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ทำงานร่วมกับพี่อ๋อยพี่ต่าย หรือแม่อ๋อยแม่ต่ายของน้องๆ ทุกคนนะคะ ในฐานะที่นิดเป็นผู้บังคับบัญชา ของพี่อ๋อยและพี่ต่าย ต้องขอชื่นชมการทำงานของพี่อ๋อยและพี่ต่ายนะคะ ว่าเป็นคนที่ มีความ มุ่งมั่น มานะพยายาม แล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำงาน ให้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งก็สมควรที่จะเป็นแบบอย่างของน้องๆรุ่นต่อไป พี่อ๋อยและพี่ต่าย เป็นคนที่ คิดดี พูดดี ทำดี เป็นคนที่จิตใจดี ไม่ว่าพี่อ๋อยหรือพี่ต่ายอยู่ตรงไหนของห้อง มุมนั้นของห้องก็จะได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงที่ทุกคนมีความสุข แต่วันเวลาก็ต้องทำให้ความสุขเหล่านั้น ต้องจากเราไปนะคะ ซึ่งก็สู่เส้นชัยปีที่ หกสิบเอ็ด ของพี่ๆทั้งสองคน แต่เมื่อถึงเวลาฟ้าก็เปลี่ยน วันเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด เปรียบเสมือนบ้านที่อบอุ่น บ้านหลังที่สองของพี่อ๋อยและพี่ต่าย หากพี่จะมาเยี่ยม มาให้กำลังใจพวกเราในการทำงาน บ้านที่อบอุ่นหลังนี้ ยินดีต้อนรับพี่ทั้งสองคนตลอดเวลา ท้ายสุดนี้ นิดก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดร้อยเอ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่อ๋อยพี่ต่ายเคารพนับถือ จงปกป้องคุ้มครอง ให้พี่อ๋อยและพี่ต่ายจงมีสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่เจ็บ ไม่จน มีความสุขสมหวังตลอดไปสาธุค่ะ
ค่ะ ในนามของฝ่ายบริหารทั่วไปนะคะ น้องๆมีความรู้สึกที่ซาบซึ้งนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับแม่ต่ายและแม่อ๋อย ซึ่งเป็นที่รักและเคารพของน้องๆสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านนะคะ หลังจากนี้ไปแล้วก็คงจะไม่มีเสียงหัวเราะ หรือรอยยิ้มที่น่ารักน่ารักให้น้องๆได้มีกำลังใจในการทำงานแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้วจะยังรักและคิดถึงน้องๆที่สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายนี้น้องๆขอให้แม่ต่ายและแม่อ๋อยมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง หลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ รักและคิดถึงเสมอค่ะ เย้
กันยายนของทุกถือเป็นวาระการเกษียณอายุราชการของผู้ทำงานกับทางราชการ ซึ่งการทำงานจนครบเกษียณราชการนั้น นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เป็นเกียรติประวัติที่ดีของบุคคลที่ได้รับราชการ ปีนี้นะคะ เรามีผู้ใหญ่อยู่สองท่านค่ะ ที่เราเคารพรักก็คือพี่อ๋อยแล้วก็พี่ต่ายที่จะเกษียณอายุในปีนี้ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ สร้างผลงานเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานให้กับน้องๆ มีคุณธรรมเป็นที่น่ายกย่องชื่นชม พวกเรากลุ่มงานกำกับและบริหารการเงินการคลัง ดีใจนะคะ ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคน แล้วก็จะขอจดจำสิ่งที่ดีๆ เหล่านี้ตลอดไปค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่ทั้งสองเคารพนับถือ โปรดประทานพรขอให้พี่ทั้งสองรวมถึงครอบครัว มีความสุขความเจริญ มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ และก็มีจิตใจที่แจ่มใสตลอดไปค่ะ ขอให้แม่อ๋อยและแม่ต่ายมีความสุขนะคะ เฮ้
เย้แม่ต่ายแม่อ๋อยสวัสดีค่ะ
เอ สวัสดีครับแม่ต่ายแม่อ้อยนะครับขออนุญาตเรียกแม่ต่ายแม่อ้อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับในกลุ่ม จี เอฟ เราโดยเฉพาะแม่ต่ายนะครับต้อง บอกว่าเป็นที่รักของน้องๆในกลุ่มทุกคนนะครับว่าวันนี้ก็จะมา กล่าวอะไรนิดนึงนะครับในโอกาสที่ แม่ต่าย นะครับ จะเกษียณอายุราชการไปนะครับเพื่อไปทำภารกิจอะไรที่สบายๆหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วรวมทั้งแม่อ๋อยด้วยเนาะว่าวันนี้น้องๆในกลุ่ม จี เอฟ เองนะครับได้ร่วมงานกับ แม่ต่ายแม่อ๋อยมาก็บางคนอาจจะเพิ่งมาบางคนก็อาจอยู่หลายปีแล้วแต่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเป็นพี่ๆน้องๆกันนะครับ มีอะไรที่ทาง กลุ่มงานเองนะครับหรือกลุ่มน้องๆเองเนี่ยนะครับ อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างก็ถือว่านะครับในวันนี้ เราก็มา จะเรียกว่าอะไรดีล่ะมาบอกว่า ไม่ต้องถือสากันเนาะไม่ตายเนาะไม่อ่อยด้วยนะครับมีอะไรที่อยากจะให้ทางน้องๆได้ช่วยหลังจากที่ แม่ต่ายแม่อ๋อยได้ไป ทำภารกิจหลังจากเกษียณราชการแล้วนะครับขอให้ภารกิจนั้นประสบผลสำเร็จนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังที่ตั้งใจนะครับมีความสุขในทุกวันทุกสถานที่ทุกทุกที่ที่อยากจะไปนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีสิ่งใดที่ ขาดตกบกพร่องหรืออยากจะ พูดอะไร เดี๋ยวให้แม่ต่ายพูดใน การ ทำงานหรืออะไรก็ได้เนาะว่า ซึ่งวันนี้มันอาจจะมีการให้แม่ต่ายแม่อ๋อยได้แสดงความ ในใจออกมาก็ นะครับยินดีที่จะ รับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำงานมาด้วยกันขอให้แม่ต่ายแม่อ๋อยใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆกลุ่ม ซี เอฟ โอ ก็ รู้สึกดีใจนะคะกับแม่ต่ายแม่อ๋อยที่จะได้เกษียณอายุ ถึงสุดท้ายไปทางของชีวิตราชการละด้วยความภาคภูมิใจนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้แม่ต่ายแม่อ๋อยมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณ นะคะ ยังไงคิดถึงน้องๆก็ มาเยี่ยมมายามกันเด้อ อยากกินข้าวเที่ยงเหงาก็มาเด้อ พวกเราก็ยังรออยู่คือเก่า พวกเรายังคือเก่านะคะ เหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิมนะคะ คิดทอดกันคือเก่า เนาะ มีอะไรก็มาหากันเหมือนเดิมนะคะ เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม น้องๆในทีม ซี เอฟ โอ ก็จะคิดถึง แล้วก็แม่อ๋อยก็คงอยู่แถวนี้ แม่ต่ายก็อยู่แถวนี้แหละ แล้วเราก็จะไปยาม ยามกันเนาะ มีงานมีอะไรก็จะเอิ้นกันมา เด้อ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา